กำลังออกดอกเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดมีความเชื่อที่ดีนะคะตรงหน้าครูตรงนี้นะคะเห็นไหมคะอันนี้ เราจะเรียกว่ากล้วยนำโชค นะคะกล้วยนำโชคกล้วยลักษณะนี้ก็จะมี มีกล้วยบัวกล้วยบัวก็จะ ปีเล็กๆแบบนี้แหละก็จะมีสีม่วงนะคะตัวนั้นก็มีสีม่วงก็เป็นกล้วยที่ให้ความโชคดีเหมือนกันตามความเชื่อลองไปหาข้อมูลดูนะคะเกี่ยวกับกล้วยบัวกล้วยนำโชค มีความเชื่อว่า กล้วยชนิดนี้ให้ปลูกเอาไว้ตรงหน้ากิจการของเรานะคะใครจะทำกิจการใดๆ ให้ปลูกลักษณะการปลูกที่จะนำไปตั้งนะคะไปตั้งเอาไว้ที่หน้ากิจการหน้าร้านนะคะหรือจะเป็นหน้าบ้านก็ดีนะคะเพราะว่ากล้วยเขาจะ แตกหน่อเร็วเราต้องหากระถางนะคะกระถางปลูกให้เขา เวลาเขาแตกหน่อมาเขาจะถูกควบคุมอยู่ในกระถางอันนั้นเขาก็สามารถมี ปลีที่สวยงามเหมือนกันอย่างนี้นะคะเขา ลูกของเขาจะเป็นลูกเล็กๆนะคะตัวนี้ไม่ใหญ่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อพอดีมีดอกออกมาครูก็เอามาให้ดูบางครั้งมือใหม่ไม่ไม่เคยเห็นนะคะไม่รู้ก็ได้นำมาให้ได้รู้กันตรงนี้นะคะสีสีออกส้ม ปลีเขาสวยมากนะคะตัวนี้เวลาที่ เราปลูกใส่กระถางแล้วนำไปตั้งหน้ากิจการนะคะหน้าร้านหน้ากิจการของเรา สีสันฉูดฉาดสวยงามนะคะก็ชวนมองนะคะ ความเชื่อก็คือปลูกกล้วยนำโชคเอาไว้หน้าร้านหน้ากิจการกิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะก็เป็น ไม้มงคลจัดอยู่ในประเภท ว่านมงคลไม้มงคล กล้วยนำโชคกล้วยบัวนะคะจะทำกิจการใดๆก็ราบรื่นสำเร็จได้แบบกล้วยๆนะคะกล้วยๆก็คือมันง่ายไปหมดนะคะไร้อุปสรรคอ่าง่ายไปหมดก็คืออ่ากล้วยตัวนี้ อ่านำไปปลูกกันไว้นะคะเดี๋ยวนี้เขามีกระถางให้เราได้เลือกเยอะทั้งงาน ดี ไอ วาย นะคะเป็นงาน ดี ไอ วาย ซีเมนต์ปูนเปลือยนั้นก็ได้นะคะหรือจะเป็นกระถางมังกรตัวนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะก็ให้มันมีความใหญ่นิดนึงก็ดูเอาแล้วกันนะคะว่าบ้านของเรามีกระถางแบบไหนลักษณะไหนนะคะก็เอาที่บ้านนั่นแหละนะคะมาใช้ก่อนก่อนที่จะไปซื้อนะคะยังไม่ต้องไปซื้อไปมองหาที่บ้านก่อนแล้วก็กล้วยตัวนี้ใครต้องการนะคะใครต้องการหน่อกล้วยนำโชคหากมาชมไลฟ์ย้อนหลังนะคะก็ทักครูมาแล้วกันนะคะหน่อของกล้วยนำโชคนะคะก็จะเป็นหน่อประมาณสัก สูงประมาณเลยแค่เอวครู นะคะครูก็จะขาย หน่อละห้าสิบบาทนะคะ หน่อต้น นะคะ หน่อละห้าสิบบาท ก็จะมีค่าส่งนะคะ ค่าส่งก็แปดสิบบาท นะคะ แต่ถ้า ทางกรุงเทพจะมีค่าส่งเพิ่มเติมนะคะ โดยทั่วไปก็จะส่งห้า แปดสิบบาทนะคะ ค่าหน่อกล้วย ห้าสิบบาท ค่าส่งอีกแปดสิบ นะคะ ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็จะคัดหน่อสวยๆไปให้ไปปลูกเอาไว้ตั้งเอาไว้นะคะ หน้าหน้ากิจการผู้ที่มีกิจการนะคะ ก็เป็นความเชื่อเนาะ ตัวนี้เป็นความเชื่อว่าทำสิ่งใดก็จะสำเร็จแบบกล้วยกล้วยนะคะเอา